กลับมาดูบทวิเคราะห์ของเราวันนี้นะฮะ
ค่ะปกใหญ่นะคะเพื่อไทยในมือก้าวไกลรอติดตามได้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ปุ๋ยม่วง TPI ให้ธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืช ช่วยเร่งการเจริญเติบโต เร่งใบออกผล ช่วยเพิ่มผลผลิตและคุณภาพ ปลอดภัยต่อผู้ใช้ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สั่งซื้อได้ทาง call center 081-935-9681 085-660-8565 เว็บไซต์ tpipolin.com Line @tpipl Lazada Shopee ตังหัวเสง Big C และร้านโมเดิร์นเทรดชั้นนำ
วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวอีก2อำเภอของจังหวัดฉะเชิงเทราเรียกได้ว่าเต็มอิ่มจุใจ2อำเภอใน1วันแน่นอนค่ะ จุดแรกที่ไม่ควรพลาดคือ วัดหงทองในอำเภอบางปะกง แลนด์มาร์คแห่งใหม่ยอดฮิตคือซีวอล์กสะพานกระจกใส ทอดยาวออกไปกลางทะเล ขอพรสมเด็จองค์ปฐมซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณปลายสะพานกระจกซีวอล์กและชมความงดงามของพระอุโบสถกลางทะเล ขอพรพระพุทธชินราชองค์จำลอง และพระธาตุคงคามหาเจดีย์ซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวได้แบบ 360 องศา นอกจากนี้ยังสามารถขึ้นลิฟต์ไปชมทัศนียภาพมุมสูงบนชั้น 12 ของอาคารกตัญญูพร้อมสักการะหลวงพ่อพุทธโสธรองค์จำลอง และพระพุทธรูปปางเปิดโลกอ๋อแล้วอย่าลืมสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นมุ่งหน้าไปยังอำเภอบ้านโพ แวะตลาดเก่าคลองสวน 100 ปี ตลาดแห่งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ชมวิถีริมน้ำ ชิมอาหารทั้งคาวหวาน และชิลกับการเดินเล่น เลือกซื้อหาของฝากแบบสบายๆ เรียกได้ว่าครบจบที่ตลาดแห่งนี้ ปิดท้ายทริปนี้กันที่มินิมูราฟาร์ม ดินแดนสุดโปรดของน้องๆ หนูๆ เพลิดเพลินไปกับฐานกิจกรรมความสนุกมากมาย เช่น การทำพิซซ่า การป้อนนมควายมูร่า ให้อาหารสัตว์ต่างๆ นั่งรถไฟชมฟาร์ม ดำนาปลูกข้าว และสนุกสุดมันกับการเล่นสไลเดอร์โคลนยักษ์ แต่จะสนุกและมีความสุขขนาดไหน ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองนะคะสำหรับตอนหน้าจะแวะไปอำเภออะไร ติดตามชมกันให้ได้นะคะ